สวัสดีครับท่านผู้ชม พามาดูไทยเจริญครับ รถมาจากนนทบุรีนะครับท่านผู้ชม ทีมงานโชคมั่งมีศรีสุข น่าจะไทยเจริญของสองคันเลยนะครับ มาสองคัน เดี๋ยวขันใบแท็กก่อนนะท่านผู้ชมใบแท็กหลุดเดี๋ยวใบแท็กหาย อันนี้เขา รอบคอบดีนะครับรวมนิดหน่อยขันเลยนะครับ น่าจะเป็นนิสสันนะท่านผู้ชม นิสสัน MD เครื่องอะไรนิสสัน MD วะเนี่ย เป็นเครื่องนิสสัน MD นะ อันนั้นไทยเจริญเหมือนกันใช่ไหม
นี่จะ30 ปีแล้วคันน่ะ
อ๋อมาสองคันใช่ไหมเนี่ย
สาม
อีกคันอยู่ไหนอะ
เกี่ยวที่หนึ่ง
คันนี้คนขับบอกว่าจะ30 ปีแล้วนะครับ ก็สนามเถื่อนกบินบุรีนะท่านผู้ชมสนามสุดท้ายนะน่าจะเป็นสนามสุดท้ายในเขตนี้แล้วนะครับ ก็กลับจากปราจีนนครนายกก็มาลุยทุ่งกบินต่อเลย ข้าวดีนะครับทุ่งกบินเนี่ยอาจจะวิ่งอาจจะไม่หวือหวาเหมือนทุ่งปราจีนทุ่งนครนายกนะครับ เพราะว่าข้าวดีแล้วก็ นามีน้ำนะครับ ช่วยกระจับใบแท็กก่อน ช่วยกระจับน็อตกัน ช่วยจับไหม เดี๋ยวผมช่วยจับก็ได้
ไม่เป็นไรครับ ไปคู่เลย
เดี๋ยวอาจจะไม่ได้ถามอะไรเขามากนะท่านผู้ชมเพราะว่าเรา เช็ครถอยู่ อาจจะเดี๋ยวอาจจะรบกวนเขานะครับ ก็รถเยอะนะครับหลายค่ายนะครับท่านผู้ชม ก็เริ่มนะครับ เริ่มทุ่งนี้เริ่มเกี่ยวประมาณตั้งแต่วันที่ น่าจะวันที่23นะครับ22 23เนี่ยเริ่มเกี่ยว วันนี้ก็วันที่ ประมาณวันที่25 26เอาวันนี้25นะครับ25ก็รถเริ่มเยอะนะประดังเลยรถบานเลย หลายรุ่นหลายค่ายนะครับ สอง นิสสัน MD ก็ไม่ต้องพูดถึง แรงอยู่แล้วครับเครื่องแรงอยู่แล้วนะครับ รถ30กว่าปีนะ ยังสวยอยู่เลยนะครับ น่าจะผ่านการบิ้วการซ่อมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเขาคันใบแท็กแป๊บนึงครับท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยไปดูตอนเกี่ยวนะครับ โอ้โหฝุ่นท่วมเลยครับท่านผู้ชม มองแทบไม่เห็นรถเลยครับ ธรรมดาครับนาปี โอ้ รถเขาบิวมาดีซ่อมมาดีนะครับ เหล็กนี่ดูใหม่หมดเลยนะ ไม่มีจุดไหนขึ้นสนิมเลยนะ มันกลับบอกว่าแต่ก่อนมันเป็น พาดอุ้มนะครับแล้วก็มาแทงท่อน้ำพุเองครับทั้งสองคันเลย ฮะ แรงเยอะหรือว่าเราหรือบล็อกไม่ดีเนี่ย
เอาไปดี
หักเลยครับ อยู่ไหมเนี่ย
ไม่อยู่อ่ะ
ก็แต่ก่อนเป็นรถรองกระสอบนะท่านผู้ชมแล้วก็มาแปลงเป็นอุ้ม ก็
เดี๋ยวค่อยก่อน
ตามกาลเวลานะครับ โอ้ขันไม่แล้วด้วยด้ามบล็อกหักไปก่อน <laughs> ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดูขึ้นไปดูข้างบนแป๊บนึงเนาะ คนขับก็คุยดีนะครับ ชอบไหมคนขับคุยดีนะคุยกันได้ยาวๆเลย กลับไปที่บ้านก็เกี่ยวต่อเลยมั้ง
เกี่ยวนะปะ
นาบางต่อเลย
แล้วก็ไม่จอดอีกช่วงนึงเช็ครถ
อ๋อนี่กลับไปก็เช็คแป๊บนึงมั้งหรือไง
ผมกลับบ้านก่อนกลับอยุธยาก่อน
อ๋อบ้านเราอยู่ที่ยายนะ
อยุธยาอยู่ภาชีวัตโก
อ๋อ มาขับรถที่นี่
เอาขับรถนะลูกน้องไม่มี
อ๋อครับผม
ต้องขับกันเอง
คนขับอยู่อยุธยา
ลูกน้องมีแต่ไม่ค่อยดูแลรถ ขับอย่างเดียว
<laughs> ก็คุยดีนะ โอ้ข้าวดีนะเนี่ย ล้มแจบเลยนะท่านผู้ชม ดูแล้วน่าจะเปรียวน่าดูเลยครับ บางที่มันก็อาจจะไปเต็มหน้าไม่ได้นะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่ารถมันเกี่ยวไม่ได้นะครับ บางที่ที่มันเอียงครับ ที่เอียงเป็นรอยรถไถใหญ่ไถนะ บางครั้งก็ต้องไปครึ่งหน้า ไปเต็มหน้าไปเต็มหน้ามันก็เก็บข้าวไม่หมดนะ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าที่แห้งก็โดดนะครับ แต่ถ้าลงหนองลงบึงก็ ข้าวยาวเกี่ยวลำบาก คือค่อนข้างอันตรายนะท่านผู้ชมขึ้นมาถ่ายข้างบนอ่ะต้องยอมรับเลยว่าเสี่ยงนะครับ คือเสี่ยงมากก็ถ้าจับไม่ดีนี่ โอกาสร่วงโอกาสหล่นมันมีแล้วนะครับ เราไม่รู้ว่ารถเขาจะหยุดจะเกี่ยวตอนไหนจะหยุดตอนไหนนะ แล้วบางช่วงก็พื้นที่มันไม่เสมอครับ ก็อาจจะถ่ายข้างบนได้ไม่นานนะครับ ดูภาพบรรยากาศข้างบนไม่ได้ไม่นานเดี๋ยวไปดูข้างล่างกันครับ ท่านผู้ชมก็ทุ่งนี่ดูดิ อันนี้ของเขาก็น่าจะเกี่ยวหมดเลยนะครับ วันนี้น่าจะอยู่นี่ทั้งวันนะ2 คันมีทั้งหมด3 คันนะไทยเจริญ แยกออกไปเกี่ยว1 คันนะ แยกวง1 คัน ก็อยู่นี่2 คันน่าจะทั้งวันนะครับ แต่คันนั้นประมาณรถ 6-7 ปี ตัวนั้นก็เครื่อง MD 92นะครับนิสสัน ช่วงล่าง PC 200รถ7 ปีนะครับคันนี้รถ30 กว่าปี คันนี้ช่วงล่าง12เครื่อง MD ครับ MD 92น่าจะชอบ แล้วแต่ความชอบนะครับ คนเราชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับ ทีมงานนี้เขาไม่ได้ไปสนามเถื่อนปราจีนนะครับมาก็มาเกี่ยวนี่เลยกลับจากอีสานก็มานี่เลยครับ สนามเถื่อนกบินบุรี ก็ถือว่าไปไม่ขี้เหร่นะครับ ไปเป็นพื้นไปเหมือนหน้าปังครับ คล้ายๆหน้าปังเลย ข้าวทุ่งนี้ผมว่าน่าจะดีกว่าทุ่งประเจนด้วยซ้ำ น่าจะดีกว่าด้วยครับ หน้าไม่ดีคอไม่ดีนี่ติดแน่นอนครับ ถ้าลึกๆก็จะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมเวลาเลี้ยวเลยนะม้วนฟางเข้ามาหมดเลยนะครับ ข้าวยาวครับ สูตรเกี่ยวข้าวล้มให้เร็วครับเนี่ย มือต้องไวนะครับมือต้องเร็ว แล้วก็ รถหน้าก็ต้องเร็วนะครับยกขึ้นยกลงเร็วครับ โยกไม่หยุดเลยครับ มือนี่ก็อาจจะใช้แขนโยกนี่อาจจะไม่เมื่อยเท่าขานะรุ่นผมเนี่ยเป็นขาครับ ใช้ขาในการควบคุม control ยกขึ้นยกลงนะครับ แขนก็การใช้แขนก็จะเบากว่านะการจะทุ่นแรงไม่ได้เยอะนะขาเนี่ยปวดขาเลยนะครับ บางคันก็อาจจะอยู่ข้ามปีเลยนะครับ อาจจะเลยปีใหม่ไปแล้วนะครับบางคันก็อาจจะกลับก่อนช่วงปีใหม่นะ เพราะว่าข้าวเนี่ย หลังปีใหม่ก็น่าจะมีอยู่นะน่าจะมีเก็บอยู่นะ เนี่ยท่านผู้ชมเม็ดข้าวอ่ะ เหมือนข้าวนกนะเหมือนข้าวหางนะ เขาไปทำอาหารสัตว์นะครับ กินไม่ได้นะแข็งครับ สามารถจะไปทำอาหารสัตว์ แล้วก็น้ำหนักดีด้วยนะครับข้าว โอ้ ตัวฝุ่นนะครับ มาดูบรรยากาศข้างล่างกันหน่อยครับท่านผู้ชมไปดีครับ ไปใช้ได้เลย อันนี้แบบสวนข้าวนะครับ ถ้ากรอบไปเลยแล้วครับก็เกี่ยวง่ายครับ ถ้าเกี่ยววนฟางเข้าข้าวครับท่านผู้ชมแล้วก็เกี่ยวลำบากด้วย ฟางมันปลิวเข้าข้าวนะวน3 รอบแล้วก็ซอยเลยครับ ซอยไปซอยมา เกี่ยวเร็วทำให้เกี่ยวเร็วขึ้นมานิดนึงครับ ขณะนั้นไม่รู้จอดทำอะไรครับไม่รู้ตั้งกระไดคอหรือเปล่า เพิ่งจะไปถ่ายข้าวมานะครับ ไอ้ขาลูกเตะหักนะ เหมือนกันเลยครับคล้ายกันเลย คันนี้จะใหม่กว่านะครับคันนี้7 ปี คันนั้น30 กว่าปี ไม่ว่ารู้ลูกเตะตู้หรือเปล่า ขาลูกลอกตู้หักนะ สายเชื่อม เชื่อมก็อันตรายนะท่านผู้ชมเนี่ย ถ้าเชื่อมนะไม่ถ้าวิ่งขึ้นไปข้างบนได้ก็ขึ้นข้างบนเลยดีกว่าปลอดภัยนะครับ มันมีหลายเคสแล้วเชื่อมกลางนาแล้วไฟไหม้ข้าวนะนี่ถ้าไหม้เนี่ยเอาไม่อยู่เลยนะครับ น่าใช้แบตแต้มเอานะครับ แต้มกลางนาเลยมั้ง ช่วยดูหลายๆคนครับ นี่ครับแบตก็แก้ขัดได้ครับ พอได้อยู่ ถ้าใช้นั่นใช้มากๆไม่ได้นะแบตเสื่อมนะครับใช้บ่อยๆ ถ้าใช้หนักๆเลยก็ต้องลากรถเข้าบ้านเลยนะตู้ใหญ่ฮะ อันนี้ก็พอแก้ขัดได้อยู่ โอ้น่ากลัวไฟเนี่ยผมนี่เสียวเลยนะไฟ สมัยผมนี่รถไถถ้าอยู่กลางนาเนี่ย รถไถดันเลยนะครับแล้วก็ต้องเคลียร์พื้นที่เลยนะ กลัวครับ โอ้โหสวยทั้งสองคันเลยนะครับ สวยจริงๆ นี่ครับชื่อทีมงานเขาโชคมั่งมีสีสุขนะ ไม่รู้ว่าจะตามหาอีกคันหนึ่งเจอหรือเปล่าครับท่านผู้ชม สไตล์ไทยเจริญแบบนี้นะครับโล่งๆครับ โล่งๆโปร่งๆเลยฮะ เสร็จแล้ว ในช่วงล่าง200อีกคันนึงเป็น200นอก ถ้าจำไม่ผิดนะที่คนขับคันนู้นก็บอกอ่ะ โอ้ไปดีครับ นี่ขนาดสวนข้าวนะท่านผู้ชม ก็เหมือนเดิมครับลมค่อนข้างแรงครับ ส่วนคันนี้ก็ยังกำลังใส่อยู่นะ กำลังใส่ขาลูกเตะ control ลูกเตะตู้อยู่นะครับ เดี๋ยวไปช่วยก่อนเผื่อมีอะไรให้ช่วยเผื่อมีอะไรให้เราช่วยได้ น่าจะช่วย แป๊บนึงนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมช่วยเขาแป๊บนึงก่อน ช่วยเขาใส่เรียบร้อยครับ เหลือแต่คันน็อต เทสระบบแล้วพร้อมลุยต่อครับ ที่ฝุ่นออกแดงๆนะท่านผู้ชม เป็นข้าวน้ำครับเป็นข้าวน้ำท่วมนะครับ เจ้านี้น่าจะมีแค่นี้นะครับนี่ท่านผู้ชมเนี่ยเป็น ที่บอกว่าคันนาไม่มีผลนะครับ นี่จะเป็นคันแดนแบบนี้เลยนะครับนี่เสาปูนแบบนี้เลย เสาปูน เพราะว่าคันนาไม่มีผลนะครับ ทำคันนามันก็กั้นน้ำไม่ได้ครับ เวลาน้ำมาก็ถึงกันหมดเลยท่วมเท่ากันหมดเลย เจ้านี้น่าจะเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม นี่คนละเจ้าครับ โอ้โหฝุ่นท่วมเลยครับท่านผู้ชม โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ